วันนี้ขายดีพอใช้ได้ เลยขอร่วมทำบุญกับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ อริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ฝากกำลังบุญกับพระโพธิสัตว์เจ้าไว้ ขอให้ยอดขายปังๆทุกวัน ให้มากกว่าหรือเท่ากับวันนี้ ขออุทิศผลบุญ แด่ท่านลูกค้า บิดรมารดาญาติพี่น้อง และผู้ให้อุปการะ ทุกท่านเทอญ สาธุ
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร